ให้รางวัลคุณพ่อหรือยังล่ะ โอ้โหต้องห้าจุดดิ ห้าจุดดิ
No.
โอ้โห please อือ รักป๊าป๊าไหม
ทำไมคอป๊าเป็นช็อกโกแลตยาป๊า
คอป๊าป๊าเป็นช็อกโกแลตเหรอ ก็ใครเอาช็อกโกแลตมาไว้ที่คอป๊าป๊าล่ะฮะ Where are you? I see you. I ไหนพูดตามสิ Where are you?
Where are you?
I see you.
I see you.
เงียบเงียบ
ไปไป
คุณกำลังกินอะไรอยู่เหรอครับคุณ Tyga ฮะ
เอ้
รสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่สไปเดอร์สตรอเบอรี่
ฮะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอร์
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ แล้วในนี้คุณมี gummy รสอะไรบ้างอ่ะ ฮะ
เอียอะไร
ใช่รสอะไรอ่ะป๊าป๊ายังไม่ได้กินอ่ะ ถ้าป๊ากินป๊าจะรู้ว่ารสอะไรให้ป๊าลองกินได้ปะล่ะ
รัง
รสอะไรอ่ะ ดมแล้วเป็นกลิ่นอะไร
เลมอน
เลมอนแล้วเนี้ย
อืม อืม อื
ไหนทำท่าคลิปแบบ
ม สีส้มส้ม
สีส้มส้มไหนทำท่าคลิปแบบน่ารักน่ารักสิทำไง อือหือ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 เนี่ยท่าคิดน่ารักน่ารัก โอ้ยท่าเยอะจริงๆโอ้โหโอ้โห เวลากินเขาบอกว่าไม่ให้ไปวิ่ง เฮ้ย มีสีเขียวอีกอัน นี่มันรสชาติอะไรอ่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิล โอ้ โอเคโอเคพร้อมละหนังจะฉายละ หนังก็ฉายละ วู้ว้าว What อุ๊ย
ก็ก็ไม่เหมือนนะ ก็ไม่
กัมมี่อีกอ่ะ เราจะดูอะไรกันดีอ่ะป้าให้ดูหนึ่งตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะนอนกัน
อ่ะอืม อืม
เอาเรื่องอะไรดี
อยากจะไว้
สโนไวท์นะสโนเป็นสโนไวท์วันเกิดหรือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดหรือหรือยังไง
รถ เอาพี่แดง
ปีเตอร์แพนเหรอปีเตอร์แพนกับสโนไวท์เหรอ
และแค่นี้มันจะบริบูรณ์
ที่มันจบบริบูรณ์อ่ะ โอเค
บายบาย
ได้
ดิเล่าให้เราฟังนะขอร้องนี่ดึกแล้วนะพรุ่งนี้พวกเราต้องไปที่โรงเรียนด้วย
Happy boy
เอาล่ะหลับตาแล้วก็นอนได้แล้วนะ
ส่วนป๊าป๊าก็
ราตรีสวัสดิ์
อืม